ไปไป สายละงาน โอ้นกป่า มาหัวซ่าเลย นกตัวกับนกแต่แต่มากวนกันเลยเศร้าเห็ดเลยโอ้ยเนาะ
เนี่ย
พอดีมาพอพี่น้องมาต่อนกครับผมสวัสดีครับผมมาจากทางไหนเนาะ
มาจากคูเมืองครับ
ครับโอ้ เป็นไดมาฮอดโดนหรอบ่ครับผม
มาโดนเตียวแล้วครับ
มาดูอยู่บ่ครับแถวนี้
มาดูอยู่
โห
มาดูอยู่
ยัง
นกแถวนี้มัน อยากสิเหนียวจังหน่อยแต่เคยได้อยู่เนาะ
อืมเคยได้อยู่
เอาเขียว
โอ้
ได้ไปหลายตัวแล้วล่ะ
ครับ แต่มันสิมีตัวเหนียวเหนียวอยู่นี่ก็สิมีสองกุก
อืมของพวกมันเหมือน บ่เขามาบ่เหยียบมา
ครับ สองกุ๊กแล้วกะ
อืม
แล้วก็กุ๊กหนึ่งวังวังเลาะวังห่วยเคยใส่บ่
บ่
ตัวนั้นเหนียวคักสิบสิบปีแล้วผมนำบ่ได้เลย
อืม ตัวตัวนี้นี่เสียงงี้นี่
ครับแต่
เงียบ
ครับ
ซ้ำซ้ำซ้ำนกต่อพุ่นมันเฮ็ดคักกว่านกต่ออีกพุ่น
ครับครับซ้ำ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 กันกับตัวเนี้ย
อืมเฮ็ด ซ้ำนกต่อพุ่นเนาะ
อืม แต่ว่ามันบ่ได้ยินเสียงมันโดนเติบหรอ ได้ยินบ่กันมื้อนี้มานี่
บ่มื้อนี้บ่เห็น
ครับ ยังว่าล่ะมัน
มื้อฝนมาตกวันอาทิตย์หลังพากันมาเห็นอยู่
อืม
มื้อนี้บ่เห็น
ผมก็หน้าผมก็อยู่นี่แหละครับผมก็ต่อยามเช้าผมก็ ต่อเล่นเล่นไป ดำหน้าก็บ่ทันแล้วดอกมันพอดีน้ำมันไหล ก็ดำมั่งได้เสียก็ดำซ้ำๆไป <laughs> เช้าสิลงดำหน้าก็เลยเอามาเอาจากหลักกันนะกับบ่เป็นนกแต่แต่บินไปกวนโพดก็เลยเก็บนก
อืม
เมื่อวานใส่อยู่
นกตัวนี้มันถ้านั่นคือขึ้นนกใส่นกตัวนั้น
ครับผม เมื่อวานใส่อยู่ตอนแรกกันคนมาใส่เบ็ดหมามานำหมาแล่นผู้โวไปก็เกือบแล่นบ่ทัน
มีคนใส่อยู่หันก็เลย มีคนใส่ขึ้นไปว่าสิใส่นกคือนกคือกันดีแท้คือต้นนั้นต้นกระเดาต้นนั้น
ไท ต้นใด
ต้นกระเดาต้นนั้น
ทางกกตัน
พวกดันไหม
โอ้มีมื้อนี้มีคนใส่อยู่บ่
บ่ใส่หลายมือและล่ะจังหวัดกว้านผล
โอ้ไอ้ผมนี่ล่ะใส่
ขึ้นไปเห็นนกนกถือพอดีโอ้
นกติดติ
สมัยเจ้าก็ดำหน้าอยู่ให้นั่นบ่
โอ้ตะกี้นะ
เออ
โอ้งวดนั้นผมใส่ต้นใหญ่แม่นบ่
เออใส่ต้นนี้ข่อยข่อยใส่ต้นนี้
ครับปีกายนี่ปีกายแล้วเล่าแล้วเล่าเดือน
ก็เลยง่ายไปเออปีไก่เออ อืม
เดือนนี้เหรอวะ
เออ
ครับครับนั่นแหละ
มันค่อยขึ้นไป นกคือ คือนกปลาเงียบอยู่หันแท้นกเขาดีแต่ว่า
มันมันติดมันติดช่วงเที่ยงแมันบ่หรือช่วงไหน
อืมติด อืมติดตอนเที่ยง
ครับนั่นแหละผมลงไปกินข้าวเห็นได้ยินเสียงมันคู่ใส่กันอยู่
พอดีเจ้ายางมาพอดีข่อยก็ลงมาพอดี
ครับ
อืม
ได้ยินเสียงมันคู่ใส่กันอยู่
ใช่นกโอ้ย นี่ผมไปโอ้นกต่ออยู่นี่ตัวเห็นนกนกถือ
ครับผม
ยางมาพอดี
ครับ ไอ้ตัวนั้นได้ไปกัน ฝึกก็เป็นตอตอกิ่งได้แล้วตอดินได้แล้วเด้เป็นไว้เอามาตอบัดนี้ตออยู่เราปากทางเขามาทั้งพุ่น เมื่อแต่ เผือข้าวเดียว เห็นแต่หมาแลนออกมา <laughs> เลือดตะขนทำโอ้ยนกกุศานก โอ้ต้นกระเดาต้นนั้นผมละต่อใส่ไปเนี่ยเถนเถนกวดลั่น
เห็นมันนกมันคือกันดีแท้บินเขาจะหันมา
ครับ
เขาเที่ยวละสามตัวสี่ตัวขึ้นไปใส่ก็น่า
ครับ
เด้คน
มื้อนั้น
ก็สีหักงาใหม่ใส่
ครับมื้อนั้นนกมันเห่าอย่างใดบ่มันสามตัวเขาไล่ตีกันอยู่นั่นผมดำหน้าอยู่ผมก็เลยเอานกมาใส่กันนะมันคือเห่าเดี๋ยว
ก็นึงเห็นเจ้าย่างไว้ไว้ไป
ครับย่าง
ไปบ้าน
ย่างไปพูดละก้อนสีเที่ยงไปกินเขาว ได้ยินเสียงมันคู่ใส่กันอยู่
เข้าหนึ่งเห็นมาย่างมาพอดี
ครับแต่กลัวผมสิมาเอาก็เกือบบ่ายสองพุ่นเดียวจนนกจนเลินเบิด
ก็ลงมา
นกหลายบ่ยังอยู่บ้าน
ก็มีอยู่สิบกว่าตัวผมบ่ค่อยได้ออกต่อส่วนหลายส่วนหลายผมสิเฮ็ดอุปกรณ์หมู่นี้ขาย เฮ็ดกองผ้าเฮ็ดคลื่นเฮ็ดชาน เฮ็ดพะเนียด อันนี้ก็ค่าลำหน้าก็เลย บ่ได้เฮ็ดเลยผู้ใดโทรมาสั่งของกับหยุดไว้ก่อนเด้อครับ
อันนี้วิเอียงนี่กอง
กองผ้าตัวนี้มันเป็นอันนี้ไม้สนนอกเนี่ยพวกมูนี่ผมเฮ็ดพวกมูนี่ขาย หมู่บ้านก็ส่งไป ทางนครพนมชุดหนึ่งว่านก่อนก็ สารคามสองชุด อันนี้เฮ็ด พวกบ่วง ครับผมก็ลองเข้าไปเบิ่งใน YouTube ช่องลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่นะครับ ก็ของก็เฮ็ด YouTube ได้ปีหนึ่ง
ดึงเข้าไปเบิ่ง
ครับผม
อันนี้เป็นนกต่อพะเนียดเก่าเลยดิ
ครับเพนียดเก่า เอามาหัดต่อดินไม่ได้หัดยากมันนกนกตัวใดสิเป็นเป็นเป็นไว้ผมก็จับใส่จับใส่กระโจมก็เอาออกต่อเลยก็ต่อได้บัดที่นี่เลยจับลงดินก็ต่อได้เลย
เนี่ยมันต้องหัดใส่กระโจมก่อน
ครับแต่ว่านก นกตัวนี้มันเป็นไว้ ไปน้ำสื่อเขาที่แรกเขามาต่ออยู่รอหน้านี่แหละเห็นเขากำลังหาไม้สิเพียดว่างไว้กับขี้ดินผ่ากระปิดอยู่ นกปลากับขัน ผมก็เอ้ามันเห็ดดีแท้นกตัวนี้เลยนำสื่อเขาซื้อมาสองพันหา
อืม
มันเหียกสามพัน คนขายเขาก็เอิ่นสูงกันต่อก็สิได้อยู่อยากได้ไว้พวกก็เลยต่อหน่อยพวกนะเอามากกัน ได้เจเลยกันหลายตัวแล้วแหละแต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาเล่นกันมีเวลาออกดูน่ะเก่งคักแล้ว
นี่คือกัน ว่าดิโดนๆจังมาเทื่อหนึง
ว่าไหนมาหอดครับ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวไปต่อ
ครับผม อันเดี๋ยวผมไปหากินข้าวเฮ็ดงานก่อนมันมันเด้อครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับผมครับครับ